ถ่ายคลิปไปลุ้นเลย นายห้ามตายนะ
ไม่กูรู้เวลามากกว่า
หนึ่งนาทีทันไหม
มึงดูเวลา ไม่ทัน
อาจจะนะอาจจะนะ
อาจจะ เออ
ถ้าบอสตายทุกอย่างจบเลยนะ
น่าจะ เออใช่ทุกอย่างจบแล้วบอสตายแต่ปัญหาคืออะไรวะ
หนึ่งนาทีไง
ไอ้บอสแม่งวิ่งอ่ะไอ้บอสแม่งวิ่งอ่ะดูดิแม่งว้าไปโอ้
นายเอาเลยเอาเลยเอามันเอามันครั้งสุดท้ายแล้ว
เออ ไอ้เออมึงอย่าไปหนีกูดิวะนั่นท่าไม่ตายกูนะเว้ย เอ้ย
สี่สิบเจ็ดวินายเขาว่าไม่น่าทันว่ะ
ไม่ทัน
ทันไหมทันไหมลุ้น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 
ไอ้สัตว์มึงอย่าอย่าอย่า
นายตีเลย
เอ้ย
ตีเลยสองทีนายสามสิบสามวิถ้าบอสตายก็คือชนะชนะ
และเอ็มใหม่ โอ้ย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 กูเกลียดตอนนี้ละเออ
ตายไหมตายไหมตายไหม
ตีหนึ่งตีตีเร็ว
นายสิบเก้าวินาย
ทัน